แต่ตั้งเขายังไม่ ป้าอัยการบอยมาพิจารณาคดีนะครับนะ ผมก็ ไม่ไปกับพี่น้อง เราบอกเนี่ยผมไม่ไป <laughs> ทั้งไปก็เอาเป็นรอบรอบร้านเลยผม
กลายเป็นคดีที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดนะฮะ ชื่อเสียงของเสี่ยแป้ง นาโนดนักโทษคนสำคัญที่มีคดีอุกฉกรรจ์หลายคดีติดตัวเขาสามารถหลบหนีการควบคุมไปดังง่ายดายวันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านย้อนไปดูประวัติของเสี่ยแป้งว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและไปก่อคดีอะไรมา เสี่ยแป้งนะฮะมีชื่อว่านายชวลิตทองด้วงอายุ37ปี เป็นชาวตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง มีอาชีพเปิดอู่ซ่อมรถอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าแคซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถชื่อดังที่คนพัทลุงเนี่ยเขารู้จักกันดีและนับเป็นคนดังคนหนึ่งมีประวัติทั้งลงเล่นการเมืองท้องถิ่นและในทางนักเลง นิสัยใจคอของเสี่ยแป้งนะฮะเป็นคนพูดเพราะแม้กับลูกน้องเนี่ยก็พูดจาดีไม่ก้าวร้าวแต่ที่น่าสังเกตคือลูกน้องส่วนใหญ่ของเสี่ยแป้งเนี่ยมักจะเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดทั้งนี้นะฮะเสี่ยแป้งเนี่ยเคยลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเมื่อปี 2562 แต่ว่าสอบตก และมีข้อมูลด้วยว่าเสี่ยแป้งเนี่ยเตรียมถุงเงินจำนวนมากเพื่อจะลงสมัครสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงด้วย ขณะที่ย้อนดูประวัติอาชญากรรมของเสี่ยแป้งนะครับพบว่าเนี่ยเขาเนี่ยมีคดีความอยู่ในชั้นศาลหลายคดีแต่คดีที่ทำให้เสี่ยแป้งถูกตัดสินจำคุก 20 ปี 6 เดือน คือคดีที่เขาร่วมกันกับพวกนะฮะปล้นผู้ต้องหาจากตำรวจสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 ขณะจับกุมคดียาเสพติดและยังมีคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดคดีอาวุธปืนและคดีความรุนแรงอีก 11 คดี ปี 2555 นะฮะมี 2 คดีคือเดือนมกราก่อเหตุฆ่าผู้อื่นฆ่าตำรวจเหตุเกิดที่สภ.เมืองพัทลุงและเดือนธันวาคดีครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียน ปี 2551 มี 2 คดีเดือนเมษายนคดีพยายามฆ่าเหตุเกิดที่พื้นที่สภ.เมืองพัทลุงเช่นเดิม ไม่กี่วันถัดมาก็ก่อเหตุพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สภ.เมืองพัทลุงอีก ในปี 2552 เดือนกุมภาพันธ์ ถูกคดีพกพาอาวุธปืนและกระสุนปืน วัตถุระเบิด และในเดือนมีนาคมถูกคดีบุกรุกในเวลากลางคืนเหตุเกิดที่สภ.เมืองพัทลุงปี 2554 เดือนตุลาคม ถูกคดีพรบราชทัณฑ์เหตุเกิดที่สภ.เมืองพัทลุง ปี 2559 คดีฆ่าผู้อื่น เหตุเกิดที่สภ.เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และในปี 2560 เดือนพฤศจิกายน คดีฆ่าผู้อื่น เหตุเกิดในสภ.ชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช และสุดท้ายในปี 2562 เดือนกันยายนโดนคดีพยายามฆ่าตำรวจภาค 8 เหตุเกิดที่สภ.นาขยาดจังหวัดพัทลุง และคดีพยายามฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าตำรวจทางหลวงพัทลุง เหตุเกิดที่สภ.เมืองพัทลุง นอกจากนี้ยังพบข้อมูลเจ้าหน้าที่ปปง.ได้อายัดทรัพย์สินของเสี่ยแป้งที่นำไปฝากไว้กับพี่สาวในจังหวัดสงขลา มีมูลค่าถึง 150 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับ จากวีรกรรมและเห็นประวัติของเสี่ยแป้งไม่ธรรมดาแบบนี้แล้ว จากการตรวจสอบ Facebook ส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าชาวลิตทองด้วง พบว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ภาพ ส่วนใหญ่เป็นการลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน และก็ร่วมกิจกรรมต่างๆ บางภาพก็ถ่ายกับตำรวจ หรือกลุ่มบุคคลที่เป็นที่รู้จักในพื้นที่ สะท้อนให้เห็นว่าเสี่ยแป้งเนี่ยเป็นที่รู้จักและกว้างขวางในพื้นที่พอสมควร ขณะที่โลกออนไลน์นะฮะก็กำลังฮือฮากับคลิปที่เสี่ยแป้งเนี่ยเขาเผยแพร่ออกมาเพื่อแฉตำรวจอัยการและก็ข้าราชการหลายๆราย นอกจากนี้เสี่ยแป้งยังบอกอีกว่าคนที่สงสัยว่าเขาหนีมาเนี่ยเพราะอะไรเขาก็ให้เหตุผลดังนี้เลยนะฮะว่าหนึ่งเนี่ยที่ผมหนีมาเนี่ยเพราะผมเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการพิจารณาคดีเพราะผมไม่ได้รับการประกันตัวอยู่คนเดียว มีคนได้ประกันตัวในคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ประกันตัวแต่ผมคดีปล้นเขาบอกว่าปล้นอาวุธผมไม่ได้ประกันถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยทั้งอัยการประธานจ่าสิบเอกอัยการทั้งที่เป็นผู้ร่วมวางแผนในการปล้นครั้งนี้เขาโทรหาผมเขาอยู่นครแล้วครับแล้วเขาก็ไปพร้อมกันผมยอมรับความจริงวันนี้เลยว่าผมเป็นคนไปเองครับวันนั้นที่ไปปล้นไปกับพวกนี้แหละ ทุกคนผมอยากรู้สาเหตุอะไรทำไมเขาไม่เอาไปฟ้องทำไมไม่ฟ้องทั้งที่เขารู้กันหมด ว่ากลัวเป็นคดีดัง ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยช่วยดูกันคนที่เอาเงินไปคืออัยการแล้วการที่ผมไปขู่อัยการนั้นไม่ใช่ผมไม่เคยไปขู่ใครและไม่ได้ข่มขู่อัยการผู้นั้นเลยผมสงสัยว่าน่าจะเป็นการปองร้ายให้ตำรวจวิสามัญผม และในสำนักอัยการมีกล้องวงจรปิดทำไมท่านนั่งมึนอยู่ตรงนั้นดูสิครับว่าใครขู่กันแน่ เสี่ยแป้งยังระบุอีกว่า ผมถือว่าตำรวจที่มาจับกุมผมเนี่ยเขาไม่ใช่ศัตรูผม เขาเป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผมคนกระทำผิด ผมยอมรับ ผมก็ไปฆ่าเขา กลัวเขามีลูกมีเมีย ถึงพี่น้องช่วยดูกฎหมายไทย มันเป็นแบบไหน อยากให้ดำเนินการเอาอัยการจุดจุดจุด แล้วผมพร้อมที่จะเดินไปมอบตัว ตามกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าเขายังไม่พาอัยการจุดจุดจุดมาดำเนินคดี ผมก็ไม่ไปครับพี่น้อง ถ้าจะเอาไปก็เอาเป็นศพกลับไป ผมไม่ไป 100% ครับ ชัดเจน 100% ครับ แน่นอน เพราะในเมื่อความเป็นธรรมไม่มี ผมก็ไม่ไป ผมทำผิดพลาดประการใด ขออภัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมไม่เคยคิดว่าจะต่อสู้เลยครับ แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน ผมกราบประทานโทษด้วย